มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่า รสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกง แรงอยากให้ ใฝ่ฝันหา
กาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แห่งราชวงศ์จักรีนี้ เป็นบทประพันธ์ที่กล่าวถึงความงาม ความประณีต และรสชาติของอาหารไทย ซึ่งไม่ว่ากี่ยุคสมัยผ่านไป ความประณีตและพิถีพิถันในการจัดเตรียม ไปจนถึงรสชาติแบบดั้งเดิม ก็ยังคงเป็นที่เลื่องลือ และประจักษ์ถึงความเป็นหนึ่ง อาหารชาววังนั้นมีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในสมัยอยุธยา ถือว่ามีความเก่าแก่ยาวนาน จนเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของไทยเลยทีเดียว ขึ้นชื่อว่าอาหารชาววังก็มีความแตกต่างจากอาหารทั่วไป ตรงที่ความละเอียด ความประณีตใส่ใจในทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบต่างๆ ไปจนถึงขั้นตอนการทำ การเลือกเครื่องปรุงที่นำมาผสมเข้าด้วยกัน จะต้องเลือกด้วยความพิถีพิถันเป็นพิเศษ จะต้องเลือกเครื่องปรุงให้ครบ เลือกตามฤดูกาลที่วัตถุดิบออกมา เพื่อให้ได้อาหารที่สดใหม่น่ารับประทาน อาหารชาววังจะต้องรับประทานได้สะดวก เนื้อสัตว์ทุกอย่างจะต้องหั่นให้ถูกต้องตามหลักการ เพื่อนำมาปรุงตามวิธีแบบแผนดั้งเดิมของตำรับอาหารชาววัง แม้กระทั่งการเตรียมเครื่องปรุง ก็ต้องเตรียมให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มทำ เพื่อลำดับการทำไม่ให้เกิดการสับสนขึ้น ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนโบราณชาววังมีระเบียบ เน้นความละเมียดละไมเป็นที่สุด เพราะอาหารชาววังจะต้องใส่ความประณีตบรร นอกจากนี้ยังมีการแกะสลักเพื่อตกแต่งจานอาหาร ซึ่งเป็นจุดเด่นของอาหารชาววัง ทำให้มีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของอาหารชาววัง คือรสชาติของอาหารแต่ละจานก็จะต้องบอกให้รู้ว่าคืออะไร ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของอาหารไทยแต่ละชนิดนั่นเอง ปัจจุบันตำรับอาหารชาววังมีความแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้คนได้ริมรสชาติที่แสนอร่อยนี้มากขึ้นนั่นเอง ชาวต่างชาติเองก็นิยมชมชอบอาหารไทย เป็นที่น่าภูมิใจอย่างมาก คนไทยทุกคนเองก็ควรจะตระหนักในคุณค่าและเอกลักษณ์ของตำรับอาหารไทยแท้ ซึ่งเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ มีความประณีตบรรจงที่สุด เป็นรากฐานวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับสถาบันครอบครัวไทยมาช้านาน เราจึงจะต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ให้อยู่กับเราไป